สวัสดีค่ะ ก็ขอแนะนำตัวนะคะ ชื่อวินะคะ เป็น Support Engineer จาก Enlighten นะคะ วันนี้ค่ะวิก็จะมาแนะนำ Product นะคะ ที่ชื่อว่า AVEVA Historian ให้ทุกคนได้รู้จักนะคะ AVEVA Historian คืออะไรแล้วใช้งานยังไงเนี่ย เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยนะคะ AVEVA Historian ก็คือซอฟต์แวร์นะคะที่ช่วยในการบริหารจัดการ Database นะคะ ซึ่ง Database ที่เรารู้จักกันทั่วไปก็จะเป็นตัว Relational Database นั่นเองนะคะ AVEVA Historian เนี่ยเขามีความสามารถและมีประสิทธิภาพนะคะ ในการ Capture Database เนี่ยได้อย่างรวดเร็วมากๆเลยค่ะ ลองคิดดูค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมี Data ที่รับเข้ามาในระดับวินาที ยกตัวอย่างก็คือความเร็วของมอเตอร์นะคะ เราต้องการจะเก็บ Data ที่เป็นความเร็วทุกๆวินาทีเนี่ย เราก็ใช้ Historian นะคะในการ Capture ข้อมูล แล้วข้อมูลที่รับมาเนี่ยมันก็มีขนาดที่ใหญ่มากๆเลยนะคะ ความดีของตัว AVEVA Historian ก็คือเขาเนี่ยมีเทคโนโลยีในการ compact ข้อมูล เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะสามารถทำให้เราเนี่ยประหยัดพื้นที่กว่าการใช้ Database ทั่วไปได้นะคะ ข้อต่อมาค่ะ หลังจากที่เราเก็บข้อมูลมาแล้วเนี่ยเราก็ต้องการที่จะดูข้อมูลนั้นๆใช่ไหมคะ AVEVA Historian เนี่ยเขาก็จะมี Client นะคะ ให้เราเนี่ยสามารถดึงข้อมูลออกมาดูได้นะคะ โดยวิธีการเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องเขียนโค้ดนะคะ เพื่อ retrieve data ออกมา select star from ไม่ต้องทำนะคะ เพราะว่าเรามี Client นะคะที่ทำให้เราสามารถดึง Data ดึงแท็กมานะคะ เราอยากจะดูเป็นเทรนเราอยากจะดูเป็นตาราง เราอยากดูเป็นกราฟนะคะ ก็สามารถใช้งานได้อย่างง่ายดายเลยนะคะ และส่วนถัดมาค่ะ มีการเข้าใช้งานผ่านตัวเว็บเบราว์เซอร์ได้ เพราะฉะนั้นแม้ว่าเราจะไม่ต้องติดตั้งโปรแกรมในคอมพิวเตอร์ของเรานะคะ เราก็สามารถที่จะล็อกอินนะคะ เพื่อเข้าไปดูว่าตอนนี้เนี่ยกราฟเป็นยังไงนะคะ ข้อมูลที่กำลังรันอยู่หน้างานเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าโปรแกรม AVEVA Historian เนี่ยหน้าตาเขาเป็นยังไงนะคะ อันแรกเลยค่ะก็จะเป็นตัว Historian Server นะคะ สังเกตนะคะว่าตรงนี้มันจะโชว์ว่าสถานะในการเก็บข้อมูลของ Historian เป็นยังไงนะคะ ถ้าเกิดขึ้นว่า Status ตอนนี้กำลัง running อยู่ ก็แสดงว่าตอนนี้ Data ของเราถูกเก็บลงใน Historian เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วถ้าเราอยากจะนำ Data ตรงนั้นเนี่ยขึ้นมาดูเนี่ย เราก็สามารถที่จะใช้ตัว Client ของตัว Historian ได้นะคะ Client ของ Historian เนี่ยมีหลายตัวมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Trend เป็น Query เป็นตัว Web Client นะคะ หรือว่าเราจะใช้งานผ่าน Excel ก็ได้ค่ะ นั้นเดี๋ยวเรามาดูทีละตัวเลยนะคะ ตัวแรกค่ะเป็นตัว Historian สิบ นั่นเองนะคะ สังเกตนะคะว่าตอนนี้เนี่ยตัว Data ของเราเนี่ยมันจะโชว์แท็กอยู่ทางด้านซ้ายของโปรแกรมนะคะ ถ้าเราเนี่ยอยากจะให้แท็กไหนเนี่ยมันโชว์เป็นกราฟขึ้นมา เราก็แค่ดึงเอามาไว้ตรงนี้เท่านั้นเองนะคะ ตัวกราฟของเราเนี่ยมันก็จะโชว์ข้อมูลแล้ว หรือถ้าเราเนี่ยไม่อยากจะดูในลักษณะที่มันเป็นกราฟ เราก็สามารถดูในลักษณะที่มันเป็นตารางได้นะคะ อันนี้เขาก็จะเรียกว่าตัว Query นั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างนี้นะคะ วิเลือก tag name ที่เป็นตัวเอ่อ temperature ขึ้นมานะคะ วิอยากจะดูค่าที่เป็น historian นะคะ วิก็สามารถเลือกตัว query type ได้จากตรงนี้เลยนะคะ เราก็เลือกเป็น historian value นั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ มันก็จะโชว์ value ในช่วงเวลาที่ตัว historian ทำการดึงมาให้เราเห็นเลยนั่นเองนะคะ และถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะใช้งานผ่านเว็บเบราว์เซอร์นะคะ แน่นอนมันก็มีตัว Client นะคะ ที่เป็นตัว Historian Client นี่เห็นไหมคะ เราก็สามารถที่จะล็อกอินแล้วก็ดู Data ของเราได้แบบ Real Time เลยนะคะ อันนี้ก็จะโชว์ในลักษณะ Data เป็นแบบกราฟแท่งนะคะ ยังไม่หมดเท่านี้ค่ะ เรายังสามารถใช้งานตัว Client เนี้ยร่วมกับโปรแกรม Excel ได้ด้วยนะคะ ยังไงนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ ก็เบื้องต้นเดี๋ยววิจะกดเข้าโปรแกรม Excel ก่อนเลยแล้วกันนะคะ นี่นะคะเมื่อเราเข้ามาในโปรแกรม Excel แล้ว ถ้าเราได้ทำการติดตั้ง Add-on Feature ที่เป็น Historian นะคะ เราก็จะเห็นแท็บที่เป็น Historian ตรงนี้โชว์ขึ้นมาเลยค่ะ แล้วการที่เราจะดึง Data มาดูนะคะ มันก็ค่อนข้างที่จะง่ายมากเลย เดี๋ยววิจะสาธิตให้ดูนะคะ ก็เดี๋ยววิจะใช้ฟีเจอร์ที่เป็น Tag Analysis แล้วกันนะคะ เขาก็จะทำการให้เราเลือกแท็กที่เราจะ Analysis มาเลยนะคะ ก็เดี๋ยววิเลือกเป็นแท็กที่เป็น Temperature เหมือนเดิมแล้วกันนะคะอ่า อ่า temperature อันนี้เราก็กดโอเคได้เลยนะคะ แล้วก็ next ไปนะคะ เราสามารถเลือก duration ได้ด้วยว่าจะให้ retrieve ย้อนหลังไปกี่นาทีนะคะอ่า config ได้เลยนะคะ ตามใจเรานะคะอ่าเดี๋ยวขอแบบ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยละกันนะคะ อันนี้แล้วแต่เราจะทำการ config นะคะ แล้วเรามาดูค่ะว่า Excel เขาจะโชว์อะไรให้เรานะคะ นี่นะคะ เขาก็จะโชว์ตัว Data ที่เป็น Temperature ขึ้นมาให้เราดูเลยนะคะ ภายใน สิบ นาทีย้อนหลังแถมโชว์เป็นกราฟให้เราเห็นด้วยนะคะ ว่าช่วง สิบ นาทีที่ผ่านมาเนี่ยเขาเนี่ยมี Temperature อยู่ช่วงค่าไหนบ้าง เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับโปรแกรม AVEVA Historian นะคะ ที่วีเนี่ยมาแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกันวันนี้นะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจหรือว่าชอบในเนื้อหาของ Enlighten ที่เรานำมาฝากกันในคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทางช่อง Enlighten ของเราด้วยนะคะ หรือว่าอยากได้คำปรึกษาในเรื่องซอฟต์แวร์ด้านไหนนะคะ ก็ติดต่อเข้ามาตาม Contact ที่ขึ้นอยู่บนนี้ได้เลยนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ